มีพี่คนหนึงถามมานะครับว่าเราไม่สามารถซิทอัพได้เนี่ยมีท่าอะไรที่สามารถออกทดแทนได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ ก็วันนี้มีมาให้ option ทั้งหมด สอง ท่านะครับ โดยท่าแรกเนี่ยเหตุผลที่ทำไมเราถึงซิทอัพไม่ได้นะครับ มันเป็นเพราะว่า หนึ่ง ตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราแกนกลางของเรานะครับ แข็งแรงไม่พอและสองนะครับข้อพับสะโพกของเราตรงเนี้ยก็แข็งแรงไม่เพียงพอเหมือนกันทำให้เวลาที่เราจะขึ้นเนี่ย มันเหวี่ยงแล้วก็มันเหวี่ยงไม่ขึ้นเนาะเพราะอันนึงก็คือมันต้องมีความแข็งแรงทั้งสองตัวในแกนกลางและตัวสะโพกทีนี้เราจะแก้ได้ยังไงนะครับ วิธีการใหม่ก็คือเราอาจจะเริ่มฝึกจากการทำให้ตัวหน้าท้องเราแข็งแรงขึ้นก่อน โดยลักษณะคล้ายๆกับการ ซิทอัพนะครับ แต่เราจะทำแค่ crunch crunch คือเราจะขึ้นแค่ครึ่งตัวบนนะครับ โดยที่เราพับคางให้ติดหน้าอกนะครับ เพื่อไม่ให้เราปวดคอนะ พับคางติดหน้าอก แล้วเราก็ยกตัวช่วงหลังบนเราขึ้นนะครับ แล้วก็ลง ขึ้น ลง จังหวะขึ้นให้หายใจออกเป่าปาก โอเค ที่สำคัญนะครับ เราต้องโฟกัสเรื่องการหายใจของเราด้วยนะให้ดี เพราะว่าถ้าเราหายใจไม่ดีมันให้เราไม่มีแรงในการลุกขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็อย่ากกั้นหายใจนะมันจะทำให้เรายิ่งเหนื่อย แล้วก็มีโอกาสเป็นหน้ามืดเป็นลมได้เนาะ ต่อไปท่าที่สองนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราซิทอัพไม่ขึ้น เพราะว่าตัวข้อพับสะโพกของเราไม่แข็งแรงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาบริหารหน้าท้องพร้อมกับข้อพับสะโพกของเราไปด้วยกันนะครับ โดยท่านี้นะครับ เราจะ นั่งยืดขาไปก่อนนะครับ พร้อมกับวางมืออยู่ข้างหลังตัวนะครับ แล้วเราก็เอนหลังไปข้างหลังพร้อมกับงอข้อศอกนะครับ แล้วเราก็ยกขาสองข้างเตะสลับนะครับ บนล่างนะครับ สลับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะทำให้ตัวหน้าท้องด้านล่างของเราทำงานนะครับ รวมไปถึงกับข้อพับสะโพกเราก็ได้ฝึกความแข็งแรงไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ยืดเหยียดขาตรงๆอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ แนะนำให้งอเข่าได้เนาะ งอเข่าเพื่อให้น้ำหนักมันเบาลงนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังหนักอยู่เราอาจจะเตะขาให้ค่อนข้างสูง ไม่ต้องยกลงต่ำมากนะครับ ส่วนใครที่ไหวแข็งแรงนะครับ เราเตะให้ต่ำได้นะครับ ยกต่ำๆพอ จังหวะที่เราเล่นไปก็หายใจเข้าหายใจออกไปด้วยเนาะ โอเค ถ้าหากว่าคุณฝึกทำทั้งสองท่านี้แล้วนะครับ รับรองว่าหน้าท้องของคุณแล้วก็ตัวข้อพับสะโพกของเราจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วเราจะสามารถทำซิทอัพไหวได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญเวลาที่เราเล่นซิทอัพอย่าลืมนะครับ พับตัวให้คางของเราพยายามชิดกับหน้าอกด้วยไม่งั้นเราจะเล่นแล้วปวดคอและเมื่อยคอมากๆเลยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ